ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ เล่มที่สี่ วรรคที่ยี่สิบหก พราหมณวรรควรรณนาว่าด้วยพราหมณ์ เรื่องที่หนึ่ง ตัดกระแสแห่งตัณหา พระพุทธภาษิต ชินทะโสตังปรักกัมมะ กาเมปนูทะพรามณะ สังขารานังขยังยตวา อกตัญญูสิพรามณะ คำแปล พราหมณ์ท่านจงบากบั่นตัดกระแสแห่งตัณหาเสีย จงบรรเทากามเสียเถิด ท่านรู้ความสิ้นไปแห่งสังขารแล้ว จะเป็นผู้รู้พระนิพพานอันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ อธิบายความ ตัณหาคือความดิ้นรน ความทะยานอยาก พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า ขึ้นชื่อว่ากระแสแห่งตัณหาแล้ว จะตัดด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อยย่อมไม่สำเร็จ จะต้องตัดด้วยความพยายามมาก จริงอย่างนั้น ตัณหาเป็นเรื่องตัดยากจริงๆ มันมีทั้งอย่างหยาบอย่างละเอียด บางท่านคิดว่าตัดมันได้แล้ว แต่ความจริงมันยังแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ เหมือนโรคบางอย่างที่ดูอาการภายนอกไม่ปรากฏแล้ว แต่มันแอบแฝงอยู่ในเลือด พอถูกของแสลงเข้ามันก็ปรากฏออกมาอีก วิธีตัดกระแสแห่งตัณหานั้นท่านสอนให้ตัดตั้งแต่ผัสสะ คือพอกระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ก็รีบตัดความพอใจ หรือความไม่พอใจเสีย ท่านเรียกว่าไม่ให้อภิชฌา หรือโทมนัสรั่วไหลเข้าสู่จิตใจได้ ถ้าอภิชฌาหรือโทมนัสรั่วไหลเข้าเมื่อใด เมื่อนั้นบาปอกุศลต่างๆก็ไหลตามเข้าไปด้วย เหมือนไฟปรากฏณที่ใด ความร้อนย่อมมีณที่นั้น น้ำไหลเข้าไปณที่ใด ความเย็นก็ตามเข้าไปณที่นั้น การตัดกระแสแห่งตัณหาจึงต้องตัดที่ผัสสะ พูดถึงเรื่องการบรรเทากาม กามมีสองอย่างคือความใคร่หนึ่ง สิ่งที่ใคร่หนึ่ง ความใคร่เรียกกิเลสกาม สิ่งที่ใคร่เรียกวัตถุกาม การบรรเทาในที่นี้ท่านหมายถึงการขับไล่ออกไป การกำจัดและไม่ให้เกิดขึ้นอีก ข้อว่ารู้พระนิพพานอันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ อธิบายว่าสิ่งทั้งหลายส่วนมากมีปัจจัยปรุง คือเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ท่านเรียกว่าสังขารหรือสังคตะ ส่วนพระนิพพานนั้นเป็นวิสังขาร เป็นอสังคตะ ไม่มีปัจจัยปรุง คำว่าอกตัญญูในคาถานี้ไม่ได้แปลว่าผู้ไม่รู้คุณคน แต่แปลว่าผู้รู้พระนิพพานอันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ คุณสมบัติอันนี้ย่อมเกิดขึ้น เพราะการรู้ความสิ้นไปแห่งสังขาร เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวนาราม ทรงปรารภพราหมณ์ผู้มีความเลื่อมใสมาก มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ พราหมณ์ผู้มีความเลื่อมใสมาก พราหมณ์ผู้หนึ่งในเมืองสาวัตถี ฟังพระธรรมเทศนาในสำนักพระผู้มีพระภาคแล้ว มีจิตเลื่อมใสยิ่ง ตั้งนิตยภัตไว้สำหรับภิกษุสิบหกรูปในเรือนของตนเป็นประจำทุกวัน เมื่อภิกษุทั้งหลายมา พราหมณ์นั้นจะรีบรับบาตร นิมนต์ให้นั่งพร้อมกล่าวว่า ขอพระอรหันต์จงมา ขอพระอรหันต์จงนั่ง เมื่อจะกล่าวคำใดคำหนึ่ง ก็กล่าวแต่คำอันประกอบด้วยวาทะว่าพระอรหันต์เท่านั้น บรรดาภิกษุเหล่านั้น ภิกษุที่ยังเป็นปุถุชนก็ละอายตนเองที่พราหมณ์เรียกว่าอรหันต์อรหันต์ ส่วนภิกษุที่เป็นขีณาสพก็เกิดรังเกียจขึ้นว่า บัดนี้พราหมณ์รู้ว่าเราเป็นอรหันต์แล้ว ดังนี้แล้วจึงไม่ไปสู่เรือนของพราหมณ์ ส่วนพราหมณ์เมื่อภิกษุทั้งหลายไม่ยอมมาเรือนของตนก็เสียใจ น้อยใจ ไปเฝ้าพระศาสดา ทูลถามว่าเหตุไรภิกษุสาวกของพระองค์จึงไม่ไปรับนิตยภัตในเรือนของตน พระศาสดาตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสถาม เมื่อทราบความแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอยินดีวาทะว่าพระอรหันต์อยู่หรือ พวกข้าพระองค์ไม่ยินดีพระเจ้าข้า เมื่อเป็นเช่นนั้นคำว่าอรหันต์ก็เป็นเพียงคำกล่าวด้วยความเลื่อมใสของมนุษย์ทั้งหลาย ไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุ เพราะเขากล่าวด้วยความเลื่อมใส อีกอย่างหนึ่ง พราหมณ์นั้นมีความรักใคร่อย่างยิ่งในพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นพวกเธอจงรีบตัดกระแสตัณหา แล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์เสียเถิด ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ชินทะโสตังปรักกัมมะเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้
หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชี ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ